อะไรคือสิ่งที่เติมเต็มชีวิตของมนุษย์ กีฬางั้นเหรอ มิตรภาพเหรอ หรือว่าจะเป็น ความรักที่รุนแรง บ้าบอ ทั้งหมดนั้นมันก็แค่ภาพลวงตา ไหนจะมีปัญหาทะเลาะกัน เฮ้ย คิดแล้วปวดหัว สำหรับเราแล้วความรักมันก็เป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบเท่านั้นแหละ เอ๊ะ ถึงไป๋เฉียว คือถ้าไม่เป็นการรบกวนมากเกินพอจะเจียดเวลาให้หน่อยได้มั้ยคะ ฉันมีเรื่องอยากจะบอก ช่วยมาเจอที่สนามเทนนิสทีนะคะ จากคนที่แอบชอบคุณ จดหมายรักงั้นเหรอ เอาไงดีล่ะทีนี้ เฮ้ย จะไปเจอเธอดีมั้ยนะ แม่มด เอ๊ย อูเหยาเหยา เธอเองเหรอ คือว่านะ ถ้ายังจะยื่นรายงานกิจกรรมทำไมไม่มายื่นหลังเลิกเรียนล่ะ มับนั้น ยังจะเป็นทำไคเซอร์อีกงั้นเหรอ อยากตายมากงั้นสินะ เอ๊ะ ถ้าไม่มีธุระแล้วฉันไป ไปเชียว นายจะไปไหนยะ ฉันชอบนาย เอ๊ะ เป็นแฟนกันนะ วิว ฮะ นี่สารภาพรักกันตงๆแบบนี้เลยเหรอคุณแม่คุณ ตกลงดีมั้ย แต่เราก็ไม่ได้ชอบเธอนี่หว่า หรือจะปฏิเสธดี แต่เธอเป็นถึงแชมป์ยูโด้เลยนะเฮ้ย ตายแน่ตู ตอบมาเร็วๆสิยะ คือ เอาไงดีล่ะ จริงสิ ยังมีวิธีนั้นอยู่นี่หว่า เสร็จฉันละยัยแม่มด อูเหยาเหยา ฉันขอโทษจริงๆ ฉันมีคนที่ชอบอยู่แล้ว ฟิว ฉันคบกับเธอไม่ได้จริงๆ งั้นเหรอครับรุ่นพี่ รุ่นพี่มีคนที่ชอบอยู่แล้วเหรอครับ ขอโทษจริงๆครับผมไม่รู้มาก่อนเลย นายคงไม่ใช้ข้อแก้ตัวห่วยๆแบบนั้นหรอกนะ ให้ตายสิ ข้อแก้ตัวแบบนั้นมีตั้งเยอะตั้งแยะ ทำไมกูถึงใช้ข้อแก้ตัวห่วยๆแบบนั้นฟะเนี่ย แล้วสรุปว่าคนที่นายชอบคือใครล่ะ ฉัน ขอโทษนะ ฉันบอกไม่ได้จริงๆ ห๊ะ บอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะยะ ถ้านายไม่บอกละก็ ก็ฉันจะสารภาพรักนายทุกวันเลย ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านนาย ห้องเรียน หรือห้องสภานักเรียน ฉันก็จะไปสารภาพรักนายเลย เป็นใคร บอกมา คือ เอาไงดีวะเนี่ยทีนี้ จริงสิ เธอคนนั้นไงล่ะ รุ่นพี่หนิงอี้ คนที่ฉันชอบคือรุ่นพี่หนิงอี้ ถ้าเป็นรุ่นพี่หนิงอี้ละก็แล้วไป เอ๊ะ นายกับรุ่นพี่ก็ไม่ได้สนิทชิดเชื้ออะไรกันขนาดนั้นนี่นา อีกอย่างนะ ปีหน้ารุ่นพี่เขาก็เรียนจบแล้วด้วย ดังนั้นแล้ว แม้ว่าตอนนี้นายจะไม่ได้ชอบฉันก็ตาม แต่เดี๋ยวฉันจะทำให้นายชอบฉันให้ได้เลย ฮิฮิ ไปก่อนนะ พรุ่งนี้เช้าฉันจะไปรับนายที่หน้าบ้านนะ ฮ่าฮ่าฮ่า อะไรวะเนี่ย อะไรของยัยนั่นกัน คิดว่าจะแถไปได้เนียนๆแล้วแท้ๆ แล้วทำไมยัยนั่นถึงไปเข้าใจผิดแบบนั้นได้วะเนี่ย รักวัยรุ่นบ้าบออะไร น่าปวดหัวชะมัด ประธานสภานักเรียน ถังซิน รองประธานยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ รอฉันรึไงจ๊ะ ประธาน พอดี ผมเคลียร์งานสภานักเรียนน่ะครับ ที่เราต้องอยู่นั่งงานดึกแบบนี้มันเพราะใครทิ้งงานไว้ให้กันเล่า งั้นเหรอ งั้นถือว่าเป็นรางวัลสำหรับความพยายามของเธอแล้วกันนะจ๊ะ ป๊าด ไม่ดีกว่าครับ ผมไม่ดื่มกาแฟตอนกลางคืน เอ๊ะ ฉันอุตส่าห์ให้รางวัลแท้ๆ แต่เธอกลับไม่เห็นค่างั้นเหรอเนี่ย ยัยจิ้งจอก ข้าน้อยขอรับไว้ด้วยความเต็มใจ แหม รองประธานนี่ล่ะก็ ปากหวานแบบนี้อยากได้อะไรเป็นรางวัลเหรอจ๊ะ เดี๋ยวนะ อีกแล้วเหรอ จดหมายรักของใครอีกล่ะเนี่ย รองประธานจ๊ะ ฉันได้ยินว่าเธอได้รับจดหมายรักมางั้นเหรอ หา เธอรู้ว่าอู๋เหยาเหยาส่งจดหมายรักมาให้เรางั้นเหรอ หรือว่าเธอเห็นเราไม่สนใจจดหมายรักบนโต๊ะก็เลยพูดประชดงั้นเหรอ เอ๊ะ ทำไมไม่ตอบคำถามฉันล่ะรองประธาน เธอลองคิดยังไงกับจดหมายรักล่ะจ๊ะ แปลเพจ แปลจุดหลังดอกเวล2